สำหรับใครที่ห้องน้ำเริ่มมีกลิ่นเหม็นอับแล้ว และไม่รู้ว่าจะทำยังไง เพราะบางทีเราล้างห้องน้ำไปแล้ว แต่ไม่นานก็มีกลิ่นอับกลับคืนมา หรือแม้จะมีกลิ่นหายไป แต่ก็ยังมีกลิ่นอับอ่อนๆอยู่ ซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็อาจจะเป็นเพราะในห้องน้ำนั้นมีเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราเป็นจำนวนมากก็เป็นได้ ดังนั้นแม้ว่าเราจะล้างห้องน้ำไปแล้ว ก็อาจจะยังเหลือเชื้อราอยู่ ครั้นเราจะล้างห้องน้ำบ่อยๆ ก็จะเป็นการลำบากเราไปเปล่าๆ ดังนั้นถ้าใครเจอกับปัญหานี้ผมขอแนะนำว่าให้ไปซื้อคลอรีนมาใช้เลยจะเป็นการดีกว่าครับ เพราะคลอรีนนั้นมีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้โดยที่เราไม่ต้องออกแรงขัดแต่อย่างใด ถ้าใครห้องน้ำเริ่มเหม็นกลิ่นอับแล้ว ก็เพียงแค่ให้เรานำน้ำคลอรีนไปเทใส่ในห้องน้ำในจุดมุมอับ มุมห้อง กลางห้อง จุดที่มีเชื้อราสักจุดละ หนึ่งถึงสอง ฝาก็พอแล้ว จากนั้นก็ทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยกลับมาเทน้ำล้างออกก็พอแล้วครับ เพียงเท่านี้ห้องน้ำของเราก็จะสะอาดขึ้น และมีกลิ่นที่หอมสะอาดที่มาจากคลอรีนเข้ามาแทนที่ เราไม่ต้องไปขัดห้องน้ำเองเลยครับ เพียงแค่เทน้ำคลอรีนทิ้งไว้แล้วค่อยล้างออกแค่นี้ก็ได้แล้ว ถ้าเกิดผ่านไปหลายวันแล้วเริ่มมีกลิ่นอีก เราก็ใช้คลอรีนในการทำความสะอาดอีกเท่านั้น ซึ่งไม่ได้เปลืองแรงอะไรมากเลย ใช้งานได้สะดวกสบายและให้ผลลัพธ์ที่ดี ดังนั้นถ้าใครสนใจก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ